สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert ค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้อยู่ในกลุ่ม Love Lessons รุ่นที่ สาม นะคะ แสดงว่าคุณกำลังเข้าสู่ปฐมบทของการเรียนรู้ เจ็ด วันมหัศจรรย์เปลี่ยนคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักกับรุ้ง Love Expert แล้วค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนทั้ง เจ็ด บทนะคะ รุ้งนะก็ได้มีโอกาสคุยกับรุ่นก่อนๆนะคะ บางท่านเนี่ยที่เข้ามาเรียนใน Love Lessons เนี่ยก็รู้จักเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดมาก่อน หรือว่าบางท่านเนี่ยนะคะก็มีโอกาสใช้กฎแรงดึงดูดอยู่แล้ว แต่สำหรับบางท่านเนี่ยก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดมาก่อนเลยค่ะ รุ้งนะคะก็เลยอยากจะ เขาเรียกว่าซาวเสียงเนอะถาม feedback นะคะ จากพวกเราครอบครัว Love Lessons รุ่นที่ สาม ของรุ้งกันนิดนึงนะคะว่า แต่ละคนนะคะได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของกฎแรงดึงดูดมามากน้อยแค่ไหน หรือว่าไม่เคยรู้เลยว่ากฎแรงดึงดูดมันทำงานยังไงนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าได้ติดตามเพจของรุ้งมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดความรัก ในการดึงดูดคู่ใช่ไหมคะ และเนี่ยแหละคือที่อยู่ในเนื้อหาที่อยู่ในเจ็ดบทนะคะ ทั้งหมดที่รุ้งเขียนไว้เนี่ยรุ้งจะค่อยนำคุณนะคะ เข้าไปสู่เรื่องราวของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ และสำหรับคลาสนี้นะคะ เนื้อหาเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ชีวิตของรุ้งนะคะ มาจากการที่รุ้งเนี่ยได้ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วก็ดึงดูดนะคะ เรียกว่า soulmate หรือว่าคู่ชีวิตคนที่ใช่เนี่ยเข้ามาในชีวิตรุ้งนะคะ ประสบความสำเร็จจากการใช้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดคนที่ใช่ตามที่เราปรารถนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินร้อยด้วยนะคะ เขาให้มาเกินกว่าที่เราต้องการซะอีกนะคะ ดียอดเยี่ยมมากๆเลย โอเค ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคยผิดหวังมาก่อนนะคะ เคยอกหักมาก่อน แล้วก็ยังมีอดีตที่ฝังใจอยู่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยคุณยังไม่สามารถที่จะดึงดูดคนที่ดีๆที่คุณปรารถนาต้องการเข้ามาได้อย่างแท้จริงอะ่ะ รุ้งบอกเลยนะคะว่ามันก็เหนื่อยเนาะ แต่การที่คุณรู้เรื่องราวของกฎแรงดึงดูดในการดึงดูดความรักที่ใช่อะค่ะ มันจะทำให้คุณย่นระยะเวลานะ แล้วมันจะทำให้คุณเขาเรียกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปวิ่ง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 หาคนรักอะค่ะ แต่กลายเป็นว่าเราปรารถนาอะไรส่งคลื่นความปรารถนาออกไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปดึงดูดเขาคนนั้นค่ะเข้ามาในชีวิตเรา เนี่ยเจ๋งไหมถ้ามันเป็นแบบนั้น และนี่คือเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดกับความรักที่ลุงจะถ่ายทอด ให้คุณได้รู้จักและนำไปใช้นะคะ อย่างเรียบง่ายและทรงพลังในทั้งเจ็ดบทของ Love Lessons ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อยากที่จะรู้ก่อนว่า ครอบครัว Love Lessons รุ่นที่สามของรุ้งเนี่ย พวกเราใช้กฎแรงดึงดูดกันอยู่หรือเปล่า เข้าใจไหม เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดมาก่อนหรือเปล่า หรือว่ายังไม่เคยมีความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดใดๆมาก่อนเลย ยังไงถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วได้ดูคลิปนี้แล้ว ช่วยโพสต์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ให้รุ้งได้รู้นิดนึงเนาะ เพื่อที่รุ้งจะได้ปูพื้นฐานนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเตรียมเนื้อหาทั้งเจ็ดบทเนี่ย เพื่อ ช่วยคุณเนี่ยให้เข้าใจได้แบบง่ายขึ้นนะคะโอเคถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะทักทาย say hi กับรุ้งนะคะแล้วก็ บอกว่าพร้อมแล้วนะคะแล้วก็ ตอบกันมานิดนึงว่า ว่ากับคำถามเรื่องเกี่ยวกับแรงดึงดูดนะคะที่รุ้งบอกไปแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะหลายๆคนที่ทั้ง ไลน์ แอดนะคะทั้ง เพจนะคะแล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มก่อนก่อนล่วงหน้า โพสต์นี้นะคะว่าตื่นเต้นอยากจะเรียนแล้วนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะโอเคนะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วยังไงโพสต์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยค่ะแล้วเตรียมพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ